สวัสดีครับ พี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพ พี่น้องที่สารธรรมแสงสันติภาพคลองหลวง และพี่น้องที่จุดประกาศแสงสันติภาพวังยาวจังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้ตรงกับวันที่สองสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ พบกับผมอาจารย์สุธีเตชะรักพงศ์ ในเช้าวันนี้ผมอยากจะนำพี่น้องที่เราจะมาใคร่ครวญพระธรรมของพระเจ้าผ่านพระธรรมสุภาษิตบทที่เก้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้า ซึ่งผมขอตั้งชื่อหัวข้อในวันนี้ว่า ยอมโง่ห้านาที แล้วเราจะฉลาดตลอดไป เรายอมโง่ห้านาทีนะครับ แล้วเราจะฉลาดตลอดไป เรามาใช้เวลาตอนนี้มาฟังพระคำของพระเจ้าด้วยกันก่อนนะครับ ปัญญาได้สร้างบ้านของเธอแล้ว เธอได้ทำเสาเจ็ดต้นของเธอไว้ เธอได้ฆ่าสัตว์ของเธอ และได้ผสมเหล้าองุ่นของเธอ ได้จัดโต๊ะของเธอแล้วด้วย เธอได้ส่งสาวใช้ของเธอออกไป เธอร้องเรียกจากที่สูงในเมืองว่า ใครเป็นคนรู้น้อย ให้เขาหันเข้ามาที่นี่ เธอพูดกับผู้ที่ไม่มีสามัญสำนึกว่า มาเถอะ มารับประทานขนมปังของฉัน และดื่มเหล้าองุ่นที่ฉันได้ผสม จงทิ้งความรู้น้อยเสีย และมีชีวิตอยู่ ดำเนินในทางของความรอบรู้นั้นเถิด ผู้ที่ว่ากล่าวคนที่ชอบเยาะเย้ย จะได้ความอัปยศ และผู้ที่ตักเตือนคนอธรรมจะถูกกล่าวหยาบช้า อย่าตักเตือนคนชอบเยาะเย้ย เพราะเขาจะเกลียดเจ้า จงตักเตือนคนมีปัญญา และเขาจะรักเจ้า จงให้คำสั่งสอนแก่คนมีปัญญา และเขาจะมีปัญญายิ่งขึ้น จงสอนคนชอบธรรม และเขาจะเพิ่มพูนการเรียนรู้ พระธรรมตอนนี้ ได้ใช้สรรพนามคำว่าเธอมาแทนคำว่าปัญญา พูดง่ายๆก็คือเพื่อให้ผู้ที่อ่านนั้นสามารถที่จะเข้าใจในสิ่งที่เป็นนามธรรม เพราะคำว่าปัญญาเป็นนามธรรม เขาก็เลยใช้ให้เราเห็นภาพ นะเป็น ปัญญาโดยใช้คำว่าเธอ เพื่อให้เราเห็นภาพได้ดีมากยิ่งขึ้น ในบทที่เก้านี้นะครับ เขาให้เราเห็นภาพอย่างนี้ครับ เขาบอกว่ามีบ้านอยู่สองหลัง หลังหนึ่งเป็นหลังของ ผู้ที่มีปัญญา นะ ส่วนอีกหลังหนึ่งเป็นหลังของผู้ที่เป็นคนโง่ เขาบอกว่าสองบ้านนี้เป็นอย่างนี้ครับนะ บ้านของคนที่มีปัญญานะ เขาสร้างบ้านใหญ่โตเลยนะ โอ้โห ใหญ่ขนาดไหนครับ ใหญ่ขนาดที่บ้านหลังนี้เนี่ยมีอยู่เจ็ดเสา แล้วก็เจ้าของบ้านนะเขาก็เตรียมอาหารอย่างดี นะลงไปปรุงเองเลยนะครับมีเนื้อต่างๆอร่อยมากขณะเดียวกันก็เตรียมเหล้าองุ่นที่เขาผสมสูตรของตัวเอง แล้วหลังจากนั้นเขาก็เชิญชวนครับเขาก็ยืนอยู่ในที่สูงแล้วก็ประกาศเชิญชวนว่าเอ้า ใครที่เป็นคนรู้น้อยใครที่เป็นคนที่ไม่ค่อยมีจิตสำนึก นะไม่ค่อยมีสามัญสำนึก นะเข้ามาเลยมารับประทานอาหาร ที่บ้านของฉันฉันเปิดบ้านแล้วนะขอเชิญพวกเธอเข้ามา แล้วฉันจะร่วมรับประทานอาหารไปกับพวกเธอด้วยนี่คือภาพของบ้านของคนที่มีปัญญาครับ ซึ่งแน่นอนอีกหลังหนึ่งซึ่งคงจะ พูดในวันต่อไปนะครับแต่อาจารย์พูดสุดง่ายๆก็คือเป็นบ้านของคน โง่ครับเขาก็เปิดบ้านเหมือนกันแต่เขาก็ประกาศแล้วก็เชิญชวนคนที่มีความรู้น้อยคนที่ไม่ค่อยมีสามัญสำนึกบอกเข้ามารับประทานอาหารในบ้านฉันสิแต่ เขาพูดยังไงครับเขาพูดเงียบๆอย่างนี้นะครับเขาบอกว่า น้ำที่ขโมยมาก็หวานดี และอาหารที่รับประทานในที่ลับก็อร่อย แปลว่า บ้านของคนที่โง่นั้นอาหารเขาไม่ได้เตรียมครับแต่เป็นอาหารที่เขาขโมยมา ส่วนน้ำเขาก็ไม่ได้เตรียมครับก็เป็นน้ำที่เขาขโมยมาทั้งสิ้นและก็ไม่สามารถที่จะเปิดบ้านกินอย่างโออา ได้แต่ต้องเป็นไงครับกินเงียบๆเพราะอะไรเพราะกลัวคนอื่นจับได้เพราะเพราะทั้งหมดนั้นก็ขโมยมาทั้งสิ้น นี่คือภาพสองภาพที่เราเห็น แล้วคำถามในข้อนี้ก็คือว่า ผู้เขียนก็ถามเราว่าแล้ววันนี้เราอยากจะเลือกเข้าบ้านใดครับเราอยากจะเลือกเข้าบ้านของคนที่มีปัญญาที่เขาเชื้อเชิญเราเข้ามารับประทานหรือเราอยากจะไปยังบ้านของคนที่โง่เขลาที่เขาเชื้อเชิญเราเข้าไปรับประทานครับ วันนี้จากพระธรรมตอนนี้นั้นทำให้เราเห็นท่าทีของบุคคลสองกลุ่มครับ กลุ่มแรกถ้าวันนี้เราเป็นผู้ที่ถูกเชิญ ก็พูดง่ายๆว่าเราอยู่ในกลุ่มอะไรครับพระคัมภีร์บอกว่าเราคนที่ถูกเชิญคือคนที่เป็นคนรู้น้อยและคนที่ไม่ค่อยมีสามัญสำนึกเอ๊ะเราก็คิดว่าเป็นเราหรือเปล่าครับ แต่อาจารย์อยากจะอธิบายอย่างนี้ครับว่าวันนี้ถ้าเราเป็นผู้ที่ถูกเชิญนั้น เราควรจะมีท่าทีอะไรครับประการแรก เราต้องถ่อมใจเสมอว่าเรายังไม่รู้อีกเยอะครับ คนที่คิดว่าตัวเองรู้เยอะแล้ว คนที่เรียนสูงแล้ว คนที่พูดง่ายๆว่า โอ้ ใครพูดอะไรมานะ อาจารย์สอนอะไรมานะ ฉันรู้แล้ว นะ เขายังพูดไม่ทันจบ แล้วก็บอกว่า ฉันรู้แล้ว ฉันรู้แล้ว แบบนี้คือคนที่ไม่สามารถที่จะสอนได้ครับ เพราะฉะนั้น ถ้าวันนี้เราเป็นผู้ที่ถูกเชิญนะครับ เราจะต้องถ่อมใจเสมอว่า เรายังมีอะไรที่ไม่รู้อีกเยอะครับ อย่างที่สองครับ เราควรจะมีท่าทีที่เปิดใจพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ผมอยากจะแนะนำอย่างนี้ว่าในโลกปัจจุบันนี้นะครับ เรามีความรู้เทคโนโลยีที่ พัฒนาในแต่ละวันอย่างรวดเร็ว มีความรู้อีกจำนวนมาก ที่เรา ไม่รู้ หรือที่เราตามไม่ทัน หลายคนถึงขนาดเปรียบเทียบอย่างนี้เลยนะครับว่า ตอนที่เราเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยปีหนึ่ง และเมื่อเราเรียนจบมหาวิทยาลัยปีสี่ เมื่อเราจบออกมาแล้วเนี่ย เราก็ไม่ทันเสียแล้ว เขาแปลว่าอะไรครับ แปลว่าในช่วงเวลาสี่ปีขณะที่เราเรียนรู้วิชาการในมหาวิทยาลัย แต่นอกมหาวิทยาลัยเนี่ยมีความรู้ใหม่ๆมากมาย เมื่อเราจบออกมาเราก็ไม่ทันแล้วครับ นี่คือความเป็นจริงในโลกปัจจุบัน เพราะฉะนั้นวันนี้ท่าทีของเรา ถ้าเราเป็นผู้ที่ว่าถูกเชิญที่จะเข้าสู่บ้านของคนที่มีปัญญานั้น อย่าลืมนะครับ ประการแรก จงถ่อมใจเสมอครับว่าเรา ยังมีที่ไม่รู้อีกเยอะ เราเป็นคนที่มีความรู้น้อย เป็นความถ่อมใจ ประการที่สอง พร้อมที่จะเปิดใจของเรารับสิ่งใหม่ๆครับ ส่วนท่าที ของคนที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับ ถ้าวันนี้เราเป็นคนที่มีปัญญา เราเป็นคนที่มีเจ้าของบ้านและเราเชิญคนอื่นเข้ามาแล้วล่ะครับ เราจะมีท่าทีอย่างไร ประการแรก เราจะต้องมีท่าทีแห่งการที่แบ่งปัน เหมือนอย่างเจ้าของบ้านครับ ถ้าวันนี้เราคิดว่าเออเรามีแล้ว เรามีความรู้ที่เราจะอยากอยากจะแบ่งปันคนอื่น ต้องเหมือนกับเรื่องนี้ครับ คือเราต้องเปิดบ้านเชิญเชิญคนเข้ามา เรายินดีที่จะแบ่งปันความรู้ ยินดีที่จะสอนเขา และท่าทีที่สองครับ เราพร้อมที่จะใช้เวลาในการที่จะเรียนรู้ไปด้วยกันกับเขาครับ เราเมื่อเราบอกว่าเราเปิดบ้านเรายอมที่จะสอนนั้นแปลว่าเรายินดีที่จะใช้เวลาไปร่วมกับเขา หลายครั้งหลายคราว เมื่อเราบอกว่าเราจะเป็นผู้สอน ท่าทีของผู้สอนสำคัญอย่างยิ่งก็คือว่า เราต้องเตรียมพร้อม ที่บางครั้งผู้เรียนอาจจะถามคำถามที่เราฟังดูแล้ว อืม มันฟังดูแล้วมันเป็นคำถามโง่ๆไม่น่าถามเลย แต่จริงๆแล้วสำหรับเขานั้น เขาไม่รู้จริงๆ เราต้องยอมที่จะใช้เวลาอธิบายเพื่อให้เขามีความเข้าใจ นะ อย่าพูดเร็วๆเร็วๆสุดท้ายผู้ฟังตามไม่ทันไม่รู้เรื่องแล้วเราก็เย่อหยิ่งคิดว่าอืมเห็นไหมเขาไม่รู้เรื่องแสดงว่าเราเก่งไม่จริงครับผู้สอนที่ดีนะจะต้องเป็นผู้สอนที่พร้อมที่จะแบ่งปัน ผู้สอนที่ดีเป็นผู้สอนที่จะยอม ช้าลงนิดนึงยอมใช้เวลา แล้วนั่งไปพร้อมกับผู้เรียนครับ ถามว่าเราได้รับบทเรียนอะไรจากพระธรรมในวันนี้ อาจารย์อยากจะให้บทเรียนจากทั้งสองมุมมองครับมุมมองแรกมุมมองจากผู้ที่ถูกเลือกเข้าบ้านหรือผู้ที่อยากจะเรียนก็คือว่าหนึ่ง นะอย่าเย่อหยิ่งแต่จงถ่อมใจ อย่าลืมเหมือนหัวข้อใน เฝ้าเดี่ยววันนี้ก็คือว่าเราต้องยอมโง่ห้านาทีแล้วเราจะฉลาดตลอดไป เราต้องทำตัวเสมือนว่าเราเป็นคนที่รู้น้อย เราต้องทำตัวเสมือนว่าเราเป็นแก้วน้ำที่น้ำยังไม่เต็มแก้วเสมอพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะฟังผู้อื่น อาจารย์ต้องยอมรับครับว่าหลายครั้งเรื่องเดียวกันเช่นข้อพระคัมภีร์ข้อเดียวกัน แต่ผู้เทศนา หลายๆคน แม้ว่าข้อนี้เราอาจจะบอกว่าโอ้เราฟังมาหลายครั้งแล้วแต่ทราบไหมครับว่าผู้เทศนาอีกคนหนึ่งเขาอาจจะให้มุมมองอื่นในข้อเดียวกันกับเราได้ครับ เพราะฉะนั้นในมุมมองของผู้เรียนนะครับเราอย่าเย่อหยิ่งแต่จงถ่อมใจทำตัวเสมือนว่าเรายังไม่รู้พร้อมที่จะเรียนรู้เรื่องใหม่ๆครับ นี่คือบทเรียนที่เราได้ บทเรียนที่สองบทเรียนจากผู้ที่ให้ความรู้หรือผู้สอนครับ อยากจะบอกคนที่เป็นผู้สอนว่าเราอย่าหวงความรู้ครับแต่จงแบ่งปัน อาจารย์นึกถึงตัวอย่าง ของ เขาเรียกว่าเป็นพวกอาจารย์ใน ภาพยนตร์กำลังภายในหนังจีนนะครับ เขาบอกว่าอาจารย์หรือพวก ในภาพยนตร์หนังจีนสมัยก่อนที่เราดูในโรงหนังนะครับอาจารย์เนี่ยเขามักจะเก็บวิทยายุทธท่าสุดท้ายหรือเรียกว่าท่าไม้ตายเอาไว้เพราะอะไรครับเขากลัวว่าศิษย์จะมาล้างครูไงครับเขาจึงไม่กล้าปล่อยกระบวนท่าหมดสมมุติวันนี้เขามีสิบกระบวนท่าเขาก็จะสอนลูกศิษย์แค่เท่าไหร่ครับเก้ากระบวนท่าเขาเก็บกระบวนท่าที่สิบเอาไว้แล้วในที่สุดเป็นไงครับเมื่ออาจารย์ท่านนี้เสียชีวิตไป ลูกศิษย์ที่ได้รับไปก็รู้เพียงแค่เก้ากระบวนท่าเช่นเดียวกันครับลูกศิษย์เมื่อเขาจะสอนคนอื่นครับเขาก็กักไว้เหมือนกันเขาก็สอนแค่แปดกระบวนท่าตัวเองก็เก็บกระบวนท่าที่เก้าไว้เพราะกลัวว่าศิษย์จะมาล้างครู แล้วในที่สุดเป็นไงครับเราก็รู้จุดจบของเรื่องนี้ได้ก็คือในที่สุดวิทยายุทธหรือกังฟูของศิษย์ สำนักนี้เป็นไงครับในที่สุดก็สูญสิ้นไปเพราะว่า ทุกคนหวงความรู้เขาไม่แบ่งปันหมด ท้ายสุดสิ่งที่อาจารย์อยากจะให้เรามีท่าทีก็คือว่า เราอย่าหวงความรู้เราอย่ากลัวว่าโอ้ความรู้ที่เราแบ่งปันไปนะเดี๋ยวเขาจะเก่งกว่าเราเขาจะดีกว่าเราแต่เราควรจะมีท่าทีอย่างนี้ครับว่า เมื่อเราสอนเขาไปปรากฏว่าลูกศิษย์เก่งกว่าเราครับ เขาดีกว่าเรา แล้ววันหนึ่ง เราก็จะบอกว่าอืมขอบพระคุณพระเจ้านะที่เราเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งหรือเราเป็น ช่วงชีวิตหนึ่งหรือเราเป็นบุคคลหนึ่งที่มีส่วน เสริมสร้างชีวิตของลูกศิษย์คนนี้ที่เขาจะเจริญดียิ่งขึ้นครับนี่ควรจะเป็นท่าทีของเราที่จะมีนะครับ เราจะมาร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาที่รักขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคำในตอนนี้ที่สอนให้เรารู้ว่ายอมโง่ห้านาทีแล้วเราจะมีปัญญาตลอดไป ข้าแต่พระเจ้า สอนให้เราในฐานะที่เป็นมุมมองผู้เรียนรู้นั้น ที่เราจะไม่อวดดี ที่เราจะรู้ตัวเสมอว่าเรายังมีที่ไม่รู้อีกเยอะ ที่เราจะถ่อมตัวในการที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ แต่ขณะเดียวกันในฐานะที่เราเป็นครูผู้สอนนั้น ที่เราจะไม่หวงวิชาแต่เราจะสอน และเมื่อลูกศิษย์เราเขาเก่งกว่าเราดีกว่าเราแล้วแล้วก็เราควรจะภูมิใจด้วยซ้ำไป และขอบพระคุณพระเจ้าที่เราเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างชีวิตของเขา ข้าแต่พระเจ้า ขอให้บทเรียนนี้ทำให้เรารู้จักวางตัวในสังคมโลกปัจจุบันได้เป็นอย่างดีด้วยเถิด จึงอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ